คับข่มขี่ ข่มอย่างอื่นบ้างประมาณนั้น นะฮะ ก็ด้วยปัญหาสังคมยุคสมัยนั้นผมทำรายการวิทยุอยู่ ในเรื่องในเหตุการณ์สถานีวิทยุขสบตอนนี้เป็นรัฐสภานะพื้นที่นะครับ ตรงนี้ ขณะนี้ สำหรับพื้นที่นะฮะเป็นของรัฐสภาเดี๋ยวนี้ ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นที่ตั้งของสถานีวิทยุขสบนะครับ โอเคนะลุงก็กินนอนที่นั่น <laughs> ทำสองรายการรายการพิทักษ์ยานยนต์กับรายการเที่ยงคืนกับ10ล้อบ้านเรา10ล้อบ้านเราเนี่ย เป็นขวัญใจคนหลังพวงมาลัยทั้ง10ล้อทั้งอะไรต่างๆสารพัดสารเพเลยครับ โอ้ยทำมากกว่านี้อีกเป็นขวัญใจเป็นตัวแทน โดยสำนึกเลยนะ ไม่มีรายจ้างไม่มีอะไรต่างๆนะโดยสำนึกอย่างเดียวในการทำก็ทำกันมาได้ขอให้มีใจมันไปถึงเถอะอย่างเงี้ย ยังไงก็ตามเดี๋ยวจะกลายเป็นยกย่องตัวอย่างเกินไปนะ ต้องการให้ผู้คนที่ เพิ่งจะมารู้จักลุงหงอกผ่านจอในตอนนี้ มี background มานะลุงให้รู้ไว้ มันไม่ใช่ นู่นนี่นั่นครับจึงได้ ขมวดเอาไว้ทุกชีวิตมีค่าเท่ากันเนี่ย ใช่ไหม หนึ่งนี่ก็คือกลัวเจ็บกลัวตายทุกคน นะต่อมาความต้องการก็ไม่แตกต่างของอยู่ไม่แตกต่างกันของอยู่ของกินของใช้ สิ่งในความสะดวก มนุษย์ ต้องการความสะดวกสบายความปลอดภัยใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะเป็นหลักเป็นพื้นฐาน มนุษย์อยู่แค่นี้มันก็โอ้มันจะไปทะเลาะมันทำไมล่ะ <coughs> ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวใครทำแล้วก็ทำหน้าที่อย่างนี้ไป มันจะไปทะเลาะไปทำไมของนี้ถ้าจัดสรรให้มันอยู่ในกรอบข่ายที่ลุงพูดถึงมา ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าคนดีมาปรากฏตัวที่บอกว่า หมู่บ้านเอา3คนนะครับ ช่วยกันหญิงหนึ่งชายสองก็ยิ่งดีครับมันจะได้ ทัศนคติของหญิง ใช่ไหมครับเป็นยังไง ไม่ใช่มีแต่เอาที่ผู้ชายเป็นผู้นำแม่ นั้นก็ไปกดขี่ข่มเหงผู้หญิงอีกนะครับ <laughs> ใช่ไหมแม้แต่รัฐบาลประเทศไหนที่ตั้งมานะ ปกป้องคุ้มครองเด็ก แล้วดูแลผู้หญิงโดย 100% 99% จริงเลย ผมรู้สันดานสัตว์ตัวผู้เหมือนกันนะ <laughs> ลุงออกก็สันดานรู้จักสันดานสัตว์ตัวผู้ดีเหมือนกันนะ ใช่ป่ะ ขังไว้เพื่ออะไร ดูหนึ่งมันก็ดูดีนะ ปกป้องคุ้มครองไม่ให้เกิดอันตราย จริงเลย <laughs> อย่าไปไว้วางใจสัตว์ตัวผู้มากมายนัก อะไรทำนองนี้ครับท่าน ใช่ไหมนั่งพูดนี่ก็เหมือนกันละวะประมาณนั้นนะครับ น่า ลองให้ความสังเกต กับสิ่งเหล่านี้ครับ ก็ เล่าสู่กันฟังฮะ ไม่มีอะไรหรอกครับเรื่องพวกนี้ ขอให้เปิดใจทุกอย่างที่ความพึงพอใจทั้งนั้นมนุษย์โลก ถ้าหากว่าเกิดความพอใจนะฮะอะไรก็ได้มันได้หมดผมว่านะ ทำไงจะให้ผู้คนเข้าใจ ในรูปแบบเดียวกัน แน่นอนต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจของตัวเองครับ ต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับเข้าใจตัวเองก่อนจึงจะชักชวนผู้อื่นให้เขาเข้าใจตามนะครับ พอเข้าใจมันก็เกิดความพึงพอใจก็แค่นั้นเองไม่จะ รวบรวมมนุษย์ได้ทั้งขนาดเฉลยคนขับแท็กซี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับจะบอกให้ทราบลูกหลายพ่อพันแม่ใครจะมารวบรวมได้ไม่มีทางหรอกลุงหงอกคนเดียวนี่ครับ วิทยุอย่างเดียวปากอย่างเดียว ใช่ปากกับใจมันต้องตรงกัน นะ มันก็ต้องมีแนวคิดของมันก็ทำกันไปทำกันมาก็เป็นตัวอย่างของ คนในสังคมได้ใช่ไหมครับ ตอนที่ แท็กซี่มิเตอร์ออกมานะครับ ตรงนั้น ลงเอยก็คือ ใครต้องการส่วนบุคคลก็ออกมาเป็นเขียวเหลืองไงครับ คนขับแท็กซี่เป็นเจ้าของไงมันก็ได้ตรงนั้นมานะครับ ทางด้านที่เขาเป็นสหกรณ์ก็อยู่ได้นะครับ ทางด้าน อะไรบริษัทดุจต่างก็อยู่ได้นะครับคนไม่มีก็ไปเช่าไม่พอนะ เนี่ยการเกลี่ยออกมาเนี่ยความคิดแค่นี้ครับก็เกลี่ยมาได้ แต่สุดท้ายนะ บรรดาผู้ที่ เป็นเจ้าของนะเขียวเหลือง บางคนก็ได้มีคนเพิ่มขึ้นมา คนละสองสำคัญคนที่รู้จักการใช้จ่าย นะแต่ส่วนมากก็มักจะ เสียหาย